พามากินข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นครับมื้อนี้ เดี๋ยวแซ่บคักครับ แคบหมูครับ อืม คำโอโอเลย อืม สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับ FLUK LONG ครับมื้อนี้ผมพามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้ พามากินข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นครับมื้อนี้ เดี๋ยวแซ่บคักครับ พามากินเด้มื้อนี้ มี ผักพายครับกับ อันนี้ผักบุ้งครับแม่ปลูกเองครับพุ่นครับสวนผักบุ้งครับ สวนผักบุ้งอยู่ทางพุ่นครับ สวนผักบุ้งเรา อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เดี๋ยวผมไปพามากินเลยครับ <coughs> ครับ สุดยอดเลยเด้ อ๋อ เปลี่ยนบรรยากาศหาหม้องบรรยากาศดีดีครับ อืม ผักพาย อืม อืม แคบหมูครับ อืม คำโอโอเลย อืม มื้อนี้ก็วันเสาร์ครับ มื้ออื่นวันอาทิตย์ หาเกี่ยวข้าวช่วยแหน่เด้อครับเด้อ มาเกี่ยวข้าวช่วยผมแหน่ครับ คันไผว่างก็มาครับ ทุ่งนาผม <coughs> ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ หรือว่า มาทุ่งนา FLUK LONG ครับ แถวคำ แถว คำตะโคงครับ อืม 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 สุดยอดเลย อืม ผักพาย อืม ตำบักหุ่งก็ไปซื้อมาครับ หน้าโรงเรียนชุมชนบ้านหนองยาวครับ ตำแซ่บแซ่บครับ ผมกินนำเพิ่นดู๋ครับ อืม มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ผมบ่มักครับ เกลือเทศเกลือเทศเทศสุดยอดเลยเด้ อืม ผักบุ้งเอา เดี๋ยวผมสิพา ซิดเบ็ดครับ อืม สาปลา พ่อเลี้ยงปลานิลไว้ครับ เพิ่นเลี้ยงปลานิลไว้เดี๋ยวผมสิพามาซิดเบ็ด ครับ เกลือบ่ครับ กับหมู เนี่ยครับคำอีกคำหนึ่ง อืม อืม ตักยากหลาย เดี๋ยวจักหน่อยผมไปขุดจีนเดือนครับ มาซิดเอาปลานิลไปปิ้งครับจักหน่อย ว่าจะปิ้งมากินกับตำข้าวปุ้นอยู่ ย้านข้าวปุ้นมันอืดก่อน อืม ผักบุ้งแม่ผมงามเลยเดะ ปลูกถิ้มไว้ซื่อซื่อครับ ปานนี้ก็งามของเลาอยู่ อืม เผ็ดคักขนาดเลยพี่น้อง อืม ผักพาย อืม ผักพายครับ ผักพาย อันนี้นาผมเองครับมื้อ มานาครับ มื้ออื่นเกี่ยวข้าวนาเจ้าของครับ จ้างรถเกี่ยวครับ ข้าวนาดำจั่งสิเกี่ยวมือเอาเองครับ เกี่ยวข้าวนาหว่านครับมื้ออื่น อืม อืม ซดน้ำมึง อืม คันมักผมก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำเด้อครับเด้อ อืม อืม สุดยอดครับ มื้อนี้ฟ้าคือสิครึ้มมาอีกแล้ว ลมพัดซอยซอยเย็นดีครับอยู่นาครับ ไคกว่าอยู่บ้านอยู่ อืม สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ครับ กดติดตามให้ผมนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ